เรื่องราวซีรีส์กันต่อ เรื่องนี้น่าดูมากๆ ฤดูหลงป่า ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเข้าไปในป่าไปเดินป่ากัน และบางคนบอกว่าโอ้โหหลงอยู่ในป่าเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในป่ามากมาย เหมือนกับซีรีส์เรื่องนี้ฤดูหลงป่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยดูมากๆ เพราะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นกลางป่าใหญ่นั่นเองนะฮะนักแสดงนำอย่างน้องอาร์มกับน้องต้นหนค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นักแสดงนะที่อยากจะให้ผู้ชมเนี่ยได้ชมฝีไม้ลายมือของทั้งคู่มากๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น บทบาทเรื่องนี้ค่อนข้างท้าทายเลย นักแสดงหลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหเวลาถ่ายทำเนี่ยนะคืออยากถ่ายทำในเมืองมากกว่า ถ่ายทำละครเนี่ยขออยู่ในบ้านขออยู่ที่ที่แบบสบายๆหน่อยนะฮะแต่ว่าละครเรื่องนี้ค่อนข้างลำบากมากซีรีส์เรื่องนี้ยกกองกันไปในป่าการที่อยู่ในป่าอันดับแรกเลยไฟฟ้าอาจจะไม่มีการเดินทางอาจจะลำบากห้องนงห้องน้ำอาจจะยากหรือว่าอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆยุงบ้างทากบ้างนะคะเรื่องนี้ประสบพบเจอกันเลยทีเดียวกับฤดูหลงป่านั่นเองค่ะเรียกว่านะคะก็หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูอยากดูมากกับซีรีส์เรื่องนี้อยากดูต้องดูนะฤดูหลงป่าค่ะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก feel good ดูแล้วอมยิ้มดูแล้วมีความสุขเพราะมันจะมีเรื่องราวของความโรแมนติกอยู่ในนั้นด้วยทีมงานโปรดักชันโดยบักจอยชื่อคุ้นไหมคุณผู้ชมบักจอยก็คือคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนี่แหละค่ะคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆและ ร่วมงานกับบอสเจี๊ยบนะคะณภัสรินเขียนบทโดยค่ะเนปารีนะคะหรือว่าชื่อที่คุ้นคุ้นเคยก็คือพี่เจี๊ยบวัฒนาเนี่ยแหละและทีมนักแสดงค่ะที่ร่วมกันผจญภัยชวนให้คนดูเนี่ยหลงไหลในซีรีส์ฤดูหลงป่านี้ไม่ว่าจะเป็นน้องอาร์มนะคะน้องต้นหนนะรวมไปถึงน้องน้ำมนต์ค่ะแล้วก็น้องนัทนะนัทชนันรวมไปถึงน้องพายค่ะน้องเนปาลคุณตงเหน่งนะคะและนักแสดงอีกมากมายที่จะมาพิสูจน์ฝีไม้ลายมือในซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่าการถ่ายทำในป่าค่อนข้างยากและที่สำคัญมากกว่านั้นยากมากกว่าเดิมคือมันต้องถ่ายทอดเรื่องราวความโรแมนติกลงไปด้วยและบรรยากาศการอยู่ในป่าเนี่ยมันค่อนข้างโอ้โหเป็นอะไรที่ควบคุมยากจริงๆบอสใหญ่อย่างบอสจอยหรือว่าบักจอยอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วการถ่ายทำใช้เวลานานมากก็ค่อนข้างเคี่ยวเข็นมากๆเลยจนกว่าที่จะลงตัว และช่วงเวลาถ่ายทำเนี่ยก็เป็นช่วงโควิดนะ แล้วมันก็จะมีอุปสรรคค่อนข้างมากเลย ทีมงานทุกคนเนี่ยไม่ปล่อยผ่านแต่ละซีนไปง่ายๆ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความละเอียดละเมียดละไมและใส่ใจทุกขั้นตอน เรียกว่าเป็นซีรีส์รักเรื่องหนึ่ง ที่อนันดาเนี่ยเขาหวังเป็นอย่างยิ่งอยากให้คนดูเนี่ยหันกลับมารักคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น หันกลับมารักสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างบอสเจี๊ยบค่ะณภัสรินนะคะก็ผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์มือทองค่ะ เขาก็มีการกล่าวไว้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งโปรดักชันยักษ์ที่เราเนี่ยตั้งใจมากๆกับการทำซีรีส์ฤดูหลงป่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหา location ต่างๆ พร้อมทั้งสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ สร้างบันไดขึ้นมา ภูเขาน้ำตก สี่ร้อย กว่าชั้นนะเขาก็ต้องเดินเดินขึ้นไปด้วย และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ต้องมีสไตล์เป็นของเราในการถ่ายทำเนี่ยต้องมีสไตล์เป็นของเรา และทำอะไรต้องทำให้ถึงทำให้สุดด้วย เชื่อว่า location เนี่ยที่ไปในการถ่ายทำเนี่ยถ้าใครที่ดูซีรีส์เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้ออกไปสัมผัสนะไปสัมผัสนะไปชมความงาม ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ที่บอกเลยค่ะว่ามันคือ Amazing มากๆ ธรรมชาติของเมืองไทยของเราเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามมากๆ ส่วนเรื่องของความยากเนี่ยในการกำกับการแสดงค่ะ ต้องอันดับแรกเลยนะไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ นักแสดงที่ร่วมงานทุกท่านก็จะทราบดี ถือเป็นงานคุณภาพที่คนดูเนี่ยดูแล้วจะมีความสุขในซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน ทางด้านคุณเอ็มค่ะ ผู้บริหารจากวิวประเทศไทยเนี่ยนะฮะเขาก็มีการกล่าวไว้ด้วยเช่นกันเขาบอกว่าในส่วนของวิวเนี่ยก็คือดูตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมันใช่มากๆ ชวนให้หลงไปกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆคำว่าหลงเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของฤดูหลงป่าเท่านั้น แต่เป็นการหลงไหลในเสน่ห์ของป่า ธรรมชาติ ที่ผ่านเรื่องราวผ่านซีรีส์ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นตัวถ่ายทอดธรรมชาติ ให้เราได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม และตัวนักแสดงตัวละครต่างๆ ที่อยู่ในป่านี้ก็จะตีบทแตกนะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามันสามารถเอื้อประโยชน์อะไรกับตัวนักแสดงได้บ้าง และหลักการและเหตุผลต่างๆเนี่ยกว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือเหตุผลของตัวละครนั้นๆเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดระเมียดระไมอย่างมาก อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมและหลงไปในป่าด้วยกัน โอ้โห เอาเป็นว่าสำหรับซีรีส์ฤดูหลงป่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเล่าของฟีฟ่านะอ่ะเรื่องย่อสั้นๆละกัน เด็กหนุ่มผู้หลงไหลในวัตถุนิยมค่ะ และผู้ที่ฝันอยากจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แต่กลับถูกครอบครัวค่ะส่งเข้าไปในป่าเพื่อ หูส่งลูกเข้าไปในป่าเนาะเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองค่ะแล้วก็นั่นแหละทำให้เขาได้พบกับน้าเหมค่ะชายหนุ่มมาดขรึมสุขนิยมขั้นเทพที่ปลีกวิเวกขังตัวเองอยู่ในป่าเช่นกันเพราะผิดหวังจากเรื่องราวในอดีตจนแสนเจ็บปวดอีกคนนึงเนี่ยนะมีความฝันแล้วก็อยากจะไปยังต่างประเทศแต่ต้องถูกมาส่งไว้ในป่าเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับอีกคนนึงต้องการปลีกวิเวกเพราะต้องการความสุขที่แท้จริงนะคะถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงและมีการขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆแต่เหตุการณ์หลายอย่างก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะต่างกันเข้าใจไม่เหมือนกันแต่ก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่ด้วยข้อจำกัดของทั้งคู่ทำให้เกิดคำถามขึ้นมามากมายความรักครั้งนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตจะมาถึงจะเลือกความเจ็บปวดหรือเปล่าเด็กหนุ่มที่ตัดสินใจสานความรักครั้งแรกกับชายหนุ่มที่ต่างกันสุดขั้วจริงๆพร้อมกับความฝันของตัวเองอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแถมยังมีคนรัก คนเก่าชายหนุ่มที่หวนกลับมาทำให้หวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยความรู้สึกมันจะแปรเปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้างในฤดูหลงป่านี้จะบอกเล่าเรื่องราวค่ะตัวละครต่างๆความหลงรักในธรรมชาติและธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทย location ส่วนใหญ่ถ่ายทำที่ประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมสถานที่ท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงค่ะมุมมองที่หลากหลายพร้อมจะพาทุกคนเนี่ยไปหลงป่าด้วยกันทั่วโลกแล้วนะคะตอนนี้รับชมได้ทางวิวประเทศไทยนั่นเองค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าฝากด้วยคู่จิ้นคู่นี้มาแรงจริงๆน้องอาร์มกับน้องต้นหนนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรื่องของการแสดงดีมากเล็กซี่เนี่ยยังหลงรักในตัวละครนะคือหลงรักจริงๆหลงรักฟีฟ่าฟีฟ่าน่ารักฟีฟ่าเป็นเด็กน่ารักมากๆส่วนน้าเหมเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยเอาเป็นว่าค่ะฝากด้วยสำหรับละครซีรีส์เรื่องนี้ฤดูหลงป่าทางวิวนะคะรวมไปถึงค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับบอสจ่อยด้วยคุณอนันดาเอเวอริงแฮมกับการสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูในซีรีส์ฤดูหลงป่าหลงป่าไปด้วยกันนะฮะหมายถึงหลงในซีรีส์นะไม่ต้องเข้าป่าแล้วไปเดินหลงป่าจริงๆนะฮะ